สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่เกม Rust Island of Survival นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่ง โอเคเราก็ผมขอเล่าก่อนเลยนะครับผมนะคืออันนี้คือบ้านหลังใหม่ของผมนั่นเองนะฮะหลังเก่าแม่งโดนระเบิดไปนะครับผมนะไอ้สัตว์เอ้ย นั่นไงโหไอ้เหี้ยมึงระเบิดแบบนั้นเลย บ้านกูแม่งไม่มีส้นตีนอะไรมึงยังจะบุกอีก โอ้อันนี้ผมเล่นโหมดจัดอันดับเหรอ เฮ้ยโอ้โหดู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  โอเคนะครับผมนะฮะก็ มาเริ่มต้นใหม่คือผมก็ได้ทำการอัปเกรดนะครับผมนะนี่ครับผมเป็นบ้านหินทั้งหลังเลยนะครับผมนะผมได้ทำการสร้างประตูนะครับผมนะสองชั้นนะครับผมนะเพื่อแบบว่าไม่ให้แบบมาระเบิดประตูชั้นเดียวเสร็จแล้วก็เข้าบ้านได้เลยนะฮะนี่ครับผม บ้านผมก็เข้ามาปุ๊บ ก็จะ ภาพมันระเบิดนี้ปุ้มเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็จะเจอกับป้อมปืนตรงนี้นะครับผมโอ้มีป้อมปืนด้วยเอาพี่เอามาจากไหนก็วิ่งฟาร์มนะครับผมแล้วเจอบอทนะฮะแล้วก็ยิงแล้วแม่งมีด้วยนะครับผมแล้วแต่ว่า มีป้อมปืนแต่กระสุนไม่มีนะครับผมนะโอเคนะถ้ามีแล้วก็มาใส่ได้ถ้ามันระเบิดปุ๊บโดนลูกซองยัดตรงนี้นะกว่าจะเข้าได้ก็ต้อง ผ่านตรงนี้อีกนะครับผมนะประตูอีกนะฮะ สุดยอดจริงๆ และตรงนี้ก็เป็นตู้บิวนั่นเองนะครับผมนี่ก็บ้านหลังใหม่คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมนะบางคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่แล้วแล้วมันไม่เข้าตรงกำแพงหรือที่อื่นอะไรอย่างนี้ดีกว่าเหรอเพราะว่าตรงนี้มันมีประตูสองชั้นผมจะบอกให้นะประตูนะครับผมนะมันบางกว่านะฮะคือแบบว่าถ้าจะระเบิดอะคือประตูระเบิดง่ายกว่านะกำแพงนะคือแบบโอ้โหกว่าจะระเบิดได้นะครับผมเนี่ยเปลืองระเบิดไปเยอะมากนะครับพูดเลยนะคือคนส่วนใหญ่เขาจะโยเอ้ยเขาจะนิยมเข้าทางประตูนะครับผมนะโอเคซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมาทำอะไรนะครับผมนะคือ เอ้ยเดี๋ยวผมขอพูดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องนะคือแบบว่า part ที่ได้ผมเล่นไปนะครับผมนะคือมันยังไม่มีระบบใหม่มานะนี่ผมเป็นระบบกินน้ำนะระบบกินน้ำแม่งมาแล้วไอ้เฮ้ยโอ้เพิ่มความยากขึ้นมาอีกนะครับผมในการเล่นนะฮะคือผมก็หาแหล่งในการสร้างบ้านใกล้ทะเลสาบนะครับผมนะฮะซึ่งน้ำที่กินได้ต้องเป็นน้ำในทะเลสาบเท่านั้นนะครับน้ำในทะเลกินไม่ได้นะครับผมนะฮะนี่ เฮ้ยเอ้านี่กูก็น้ำทะเลนี่หว่าเอ้าไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำทะเลกินได้หรือเปล่านะแต่ก็ ช่างมัน <laughs> กินได้ก็พอแล้วนะครับผมนะโอเค เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะซึ่งในวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะคือผมจะมาทำการสร้างบ้านดักควายนั่นเองนะครับผมนะซึ่งแบบ คือผมจะไปไล่ฆ่าก็คงไม่ไหวนะเพราะว่ามีคนเดียวนะผมก็จะทำการสร้างบ้านดักควายกันดีกว่านะคือแบบว่า ดักคนแล้วก็มาเก็บของอะไรประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าคือผมก็ไม่ได้แบบมีแบบแปลนอะไรเลยผมก็จะมาสร้างแบบสดๆเลยนะครับผมนะผิดอะไรยังไงตรงไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในตอนนี้คือผมเตรียม ไม้แค่นี้พอแล้วเนาะ เฮ้ยผมเก็บของก่อน เก็บของที่สำคัญเผื่อเจอคนกลางทางฮะ โอเคเก็บอันนี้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 เอ้ยขวานมา โอเคเก็บเก็บเก็บหมดเลยฮะ โอเค เหล็กหลกเก็บให้หมด อ้าว ของเต็ม คือมันจะมีหีบบรรจุใหญ่ด้วยนะครับผม แต่ว่าผมยังมี เอ้ย หรือมีแล้ววะ ผมจำ ผมจำไม่ผิดผมมีแล้วนะ เออ เดี๋ยวค่อยคราฟกันแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปทำบ้านดักควายก่อน โอเคนะครับผมนะ ผมจะเอาไปแค่ไม้เท่านั้นนะครับผมนะ หรือมีอะไรขาดเหลือเดี๋ยวก็ค่อยวิ่งกลับมาเอานะฮะ โอเค ก็ระหว่างทางไปผมจะตัดไม้ไปด้วยกันแล้วกัน คือในการสร้างบ้านดักควายผมว่าสร้างแบบที่ลับๆมันคงไม่ดีนะ ผมจะไปสร้างแบบที่แบบติดถนนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ คือแบบที่แบบให้มันสังเกตง่ายๆนะฮะ ก็เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวผมขอตัดไม้ไปเผื่อ เผื่อไม่พอ โอเค ปืนผมยังไม่มีสักกระบอกเลยนะ เอ่อ ข้างหน้านี้มีถนนอยู่นะครับผมเนี่ย โอเค สามแยกเลย ผมจะไปสร้างตรงสามแยกเลยก็แล้วกันนะฮะ คือแบบคนที่มันวิ่งมาฟาร์มพวกกล่องพวกอะไรอย่างงี้ก็น่าจะเจอนะฮะ <laughs> เดี๋ยว ชื่อเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย โอเค เติมนี้ก็มีคนไทยอยู่นะ ตอนนี้ผมเล่นนะเวลาเที่ยงคืนนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าก็น่าจะมีแหละนะฮะ โอเค ผมจะสร้าง ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมเห็นง่ายดี ผมตัดต้นนี้ทิ้งก่อน อย่างที่บอกนะครับผมนะ คือผมจะมาสร้างแบบด้นสดเลยนะ ไม่มีแปลนอะไรเลยนะครับ ผมผิดพลาดตรงไหนก็ ก็ช่างมันนะฮะ เออ ผมเป็นคนสร้างเองนะครับผม <laughs> โอเค โอเค เราจะสร้างฐานมันก่อนก็แล้วกัน โอเค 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 อ้าว ใกล้สิ่ง อ๋อ ใกล้ถนนเหรอ โอ้ จบแล้ว มีด้วย โอเค งั้นก็สร้างเพิ่มข้างหลัง โอเค แล้วยังไงต่อดี เอ่อ บันไดนะครับผมนะฮะ อันนี้คือสร้างแบบฉบับของผมนะฮะ คือแบบว่าใครมีฉบับไหนที่น่าสนใจกว่านี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะ ไอ เอ้ย ตรงนี้ได้อยู่สวย แล้วก็ เอ่อ เขาสร้างแบบต่อขึ้นมายังไงนะ ลืม อ้าว นี่นี่เป็นฐานมันอะ แล้วผมจะต่อเป็นชั้นสองยังไงวะ อ้าว ชิบหายละ อ้าว หรือว่าต้องทำผนังก่อน โอเค โอเค เอาทำเหมือนแบบบ้านสองชั้นอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วก็น่าจะทำพื้น อ่า ทำได้จริงด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะทำแบบว่าที่แบบหลอกให้มันเดินตกนะครับผมเนี่ย โอเค ทำให้มันเดินเข้ามาตรงนี้ โอเค แล้วส่วนตรงนี้คือผมจะทำให้มันเดินตกก็แล้วกันนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะ โอเค ตั้งที่ค้ำตรงนี้ โอเค แล้วก็ โอเค ปิดตรงนี้ โอเค ปิดตรงนี้ไว้นะ ข้างบนเดี๋ยวค่อยหาที่วางเป็นบิวนะครับผม โอเค เอ่อ ทำยังไงดีตรงนี้ คือมันมองเห็นอะดิ ผมจะทำยังไงให้มันตก นี่แหละคือประเด็นของเราทุกคน ผมจะรื้อถอนตรงนี้ ต้องวางตู้ถึงจะรื้อถอนได้ ชิบหายละ ลืมครับตู้มา โอเค ผมจะเอาตู้แอบไว้ตรงไหนดี ข้างบนหรือข้างล่าง ผมว่าข้างบนดีกว่าฮะ มันขึ้นมาง่ายดี อืม ไม่มีใครนะ โอเค กลัวฮะ ไม่ใช่อะไรหรอก โอเค วางตู้ แล้วก็ใส่ไม้ไปค่ะ ใส่ไม้ไปสักกองหนึ่งสองพัน โอเค อยู่สองร้อยห้าสิบชั่วโมง โอเค อยู่ได้สวยนี่ หลังจากนั้น ผมก็จะมาด้นสดนะฮะ ในการ หาวิธีทำให้คนมันตกไปยังไง อืม ผมว่าอย่างนี้แหละ โอเค เอ้า ผมลืมพรมนะครับผมนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวผมปิด โอเค มาถึงละ น่าจะครบแล้วมั้งของ เดี๋ยว โอเค ผมจะทำเป็นผนังไว้นะครับผมนะ นี่ครับผม มันจะได้เดินแบบทางเดียวแบบนี้เลย โอเค แล้วตรงนี้ ทำเป็นพื้นดีกว่า เพราะเราจะล่อให้มันตกตรงนี้นะครับผมนะ ไม่รู้มันจะตกหรือเปล่าเนี่ย ประเด็น ถ้าไม่ตกก็รอดไป โอเค เดี๋ยวผมจะทำประตูตรงนี้เพื่อหลอกมัน เพื่อหลอกมันว่า เฮ้ย บ้านนี้ไม่ได้ล็อกประมาณนี้ เราก็จะวิ่งเข้ามา โอ้โห แผนนี้ สุดยอดจริงๆ โอเค ปิดไว้ ปิดไว้ โอเค ปิดไว้ ปิดไว้ ตรงนี้ไม่ต้องปิดก็ได้นะผมว่า ไม่ต้องปิดแหละหลังคา แค่ปิดกันบิวก็พอนะผมว่า โอเค แล้วปัญหาของเราคือเราจะทำยังไงให้มัน ตก นี่แหละปัญหาของเรา ผมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาแถวทำข้างล่างก่อนห้องข้างล่าง ผมจะทำให้มันอยู่แคบๆนะครับผม นี่ โอเค แล้วตรงนี้เป็นประตูดีกว่าเอาไว้เก็บ เดินมาเก็บของได้ประมาณนี้ แล้วทางออกอะ โอเค ลืมที่ล็อกประตูลืมหลายอย่างเลยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำที่ล็อกประตูตรงนี้ด้วยดีกว่า โอเคโอเคใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วบ้าน บ้านดักควายเดี๋ยวลองดูนะครับผมนะว่าจะมีไอ้โง่ตัวไหนติดกับผมหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ผมก็ทำเป็นประตูอีกที โอเค โอ้โหเนียนจัดจัด สุดยอดจริงๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอเคฮะ ผมขี้เกียจไปฟาร์มผมจะมาลองว่าผมใช้แค่อันนี้อันเดียวมันได้หรือเปล่าผมจะมาบังมันไง โอเคแป๊บนึงเอ่อเอา เนี่ยแค่เตาผิงอันนี้อันหนึ่ง เฮ้ยกลัวไม่เนียนว่ะเดี๋ยวผมวางก่อน เฮ้ยวางโอ้ โอ้ เฮ้ยสุดยอดสุดๆเลยสุดยอดสุดๆเฮ้ยมันเห็นข้างล่างเออไม่เป็นไรมันคงไม่มีใครสังเกตหรอกมั้ง โอ้แน่เลย มันเห็นไอ้รูตรงนี้เดี๋ยวทำไงดีเนี่ย เอ่อ ไกลมากก็ไม่ได้เลย เอา อย่างงี้เหรอ ผมว่ามันไม่เนียนนะ ว่าไหม ผมว่ามันไม่เนียนเลยนะ ผมว่ามันต้องมีเอาอะไรมาวางสักอย่างนะเดี๋ยวผมเอา เอาที่ล็อกมาตรงนี้ก่อน โอเค โอเคที่เหลือเก็บงานนะครับผมโอ้โหไม้ไม่เพียงพออีก ไอ้นี่แม่ง ยังไงก็ต้องปิดหลังคาวะ โอเค อะไรไม่เพียงพอเพื่อน โอ้หิน หินมีเยอะอยู่ โอเค มันไม่เนียนนะดิ ผมจะลองจำลองดูนะ ถ้ามันเห็นของผม โอ้โอ้ตก อะไรอย่างงี้ โอเค โอเค เอาวางก่อนก็ได้มา กูจะรอดเองวะเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน เออผมขอรื้อตรงนี้ก่อน โอเค เอาไว้ออกฮะ กลัวไม่รอดซะเอง โอเค วางทับกันเยอะๆฮะ คือแบบว่ามันลงปุ๊บจะได้ตายเลย โห มากเกินไปเหรอ โอ้ เรียบร้อย โอ้ วางทับกันไม่ได้แล้วเหรอ แค่นี้ฮะ แค่นี้ก็พอแล้วงั้นอะ โอเค ถ้ามาเก็บของก็ตรงนี้ โอเค เราอย่าเผลอตกเองนะ เผลอตกเองนี่ซวยเลยนะ โอเคฮะ ก็บ้านยังไม่เสร็จ <laughs> เหลือเก็บงานตรงนี้นะครับผมนะ เหลือเก็บงานตรงนี้แล้วผมต้องเอาของมาล่อมันด้วย เอากล่อง สักสี่กล่องอะ มาวางล่อมันตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะวาง วางอะไรดีว่าตรงนี้อะ ทำให้แบบมันแบบรกๆไว้อะ เข้าใจปะ อืม โอ้ ลืม <laughs> กูลืมปูเพดานเลยฮะ ให้มันมืดๆโอเค เราอย่าตกซะเองนะ โอเค ตกเองนี่ซวยเลยเนาะ โอเค ประมาณนี้ ที่เหลือก็แค่เก็บงานนะครับผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไปหาของมาเก็บงานมา <laughs> เก้าอี้ เอามาทำไมวะ อ่ะ หมุน อ่ะ เอ้ย เอ้ย พอได้อยู่เนี่ย มันก็ไม่เห็นนะ โอเค โอเค <laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้ว่ากูชมเองไว้ก่อนฮะ นี่ครับผม เราวางกล่องล่อมันตรงนี้ โอ้ เพื่อนตรงนี้มีสมบัติ สนใจก็เข้ามา โอเคแล้วผมจะ เฮ้ย คน อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวไอ้ควายเอ้ยนี่ไงเจอควายตัวแรกไอ้ควาย โอ้โห เนี่ยมันคนมันกำลังแบบควักปืนไปยิงผมเลยเมื่อกี้ เปิดดูดิ ตายแล้วไอ้ควายเอ้ยแล้วกูเก็บของไงเนี่ย นี่ไงควายตัวแรกเป็นไงเป็นไงงงงง งง ผมผมรีบผมรีบลื้อโอเคแล้วก็เก็บของ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บ โหแรงเหมือนกันนะโห โอ้ ของ ของ โอ้โห นี่แหละหลุมดักควายไอ้ควายเอ้ย คิดจะมายิงกูยังเร็วสิบปี <laughs> เนี่ย โอ้เฮ้ยมันมาอีก เฮ้ยมากันสองคนชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมึงจะฆ่ากูเลยเหรอ พวกมึงใจเย็นดิ บ้านกูยังทำไม่เสร็จ พวกมึงจะรีบยกขโยงกันมาแบบนี้ไม่ได้มันไม่ถูกต้อง ดูมันวิ่งรอบบ้านกูเลยเฮ้ย กู มันไม่ถูกต้องนะเพื่อน เฮ้ยเหี้ยมันแล้วมันมีหลายตัวแล้วผมมีคนเดียวอะทุกคน โอ้ได้ปืนได้ปืน semi-auto ว้าว โอ้ ผมว่ามันน่าจะแค้นผมมากเลยฮะ เฮ้ยมันเกือบวิ่งทะลุเข้ามา ไอ้เหี้ยมันฆ่ากูแน่ อะไรไม่พอวะ แท่งเหล็กโอเค ยัดใส่ พวกมึงอย่าฆ่ากูเลยกูขอโทษ อ่านั่นเองนะครับผมนะผมว่ามันยังไงมันก็ดักผมอยู่ข้างนอกอะ่ะ กูไม่ยอมออกไปเด็ดขาดเอาดิ โอเคฮะผมสามารถอัปเกรด ได้ไหม โอเค ผมจะอัปเกรดไปเรื่อยๆครับผม โอเค <laughs> เอ้ยขาดหิน แบ่งแบ่งกันใช้แบ่งกันใช้เพื่อนแบ่งกันใช้ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมายัดคืนเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออัปเกรดก่อนขอ <laughs> กูไปแล้วกูดีแล้วกู เอ เอฟ เค ดีแล้วแต่ โอเค อย่างน้อยมันก็ใช้แบบของเยอะมากในการถล่มเข้ามาถ้ามึงคิดว่าคุ้มก็เอาดิ โอ้อยู่ได้ห้าสิบชั่วโมงโอ้ วันหนึ่งอะเอาดิโอเคนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวก็ เอ้ยยังไม่ลาก็ได้นะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็จะให้ดูท้ายคลิปกันแล้วกันว่ามีใครมาติดกับดักบ้างนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม เฮ้ยยังไม่ตายโห ตอนแรกผมก็นึกว่าผมจะตายแล้วนะครับผมนะฮะโอ้โหก็ผ่านมาแล้วสองชั่วโมงนะครับผมนะเรามาดูกันว่า โอ้โหของดักควายได้นี่มันดีจริงๆเรามาดูกันว่ามีควายติดหรือเปล่านะครับผมนะ หรือถ้าพวกแม่งมันยังเฝ้าอยู่นี่กูยอมเลยเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรพังไม่มีอะไรเสียหายฮะ เรามาดูกัน โอ้โหไม่มีครับผมเนี่ยหรือว่ามันมีแล้วก็ศพมันก็หายไปแล้วนี่คือผมไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่ว่าผ่านมาสองชั่วโมงนะครับผมนะก็ไม่มีศพเอาง่ายๆก็คือไม่มีศพเอาเอาทำแบบ มันดักควายแต่อย่างน้อยกูก็ได้ควายตัวหนึ่งแล้วที่มีอันนี้ครับผม <laughs> โอเคเอ้ยผมน่าจะแบบลืมใส่ของนะคือถ้ามีถ้ามีคนมาปุ๊บก็จะได้รู้นะครับผมว่า มันติดหรือว่า ไม่มีคนมาอย่างเงี้ยเออแต่อันนี้อาจจะไม่มีคนมาก็ได้นะครับผมนะเออหรือว่ามีคนมาแล้วก็ไม่ติดอ่ะ โอ้เรียบร้อยไม่เป็นไรนะครับผมนะโอเคผมเอาของไปเก็บก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ย อย่าติดกับดักตัวเองนะ เนี่ยวิ่งมาปุ๊บเนี่ย คือผมต้องเดี๋ยวผมเอาวันหลังเดี๋ยวผมจะเอาของอะไรมายัดตรงนี้ด้วยนะครับผมนะพวกไอไอเตาผิงอะไออันใหญ่ๆอะคือมันจำเป็นมากเลยนะครับผมนะที่ยัดตรงกลางตรงนั้น แต่ก็ไม่เป็น โอเค ไปละไปละ โอเคไปดีกว่าฮะ เอาของไปเก็บโอเคก็ถือว่าจบคลิปอย่างสมบูรณ์แบบก็แล้วกันนะครับผมแล้วถือว่าดักควายได้ของนะครับผมแล้วโอ้ปืนกลว้าวดีจริงๆขอกลับบ้านก่อน ขอกลับบ้านอย่างปลอดภัย มีอะไรขึ้นมาวะตรงนี้ เสบียงเจ็ดวันโอ้นี่ล็อกอินวันที่สองแล้วเหรอพื้นที่ในกระเป๋าเพียงพออ๋อวันที่สามได้ปืนกลโอ้โห ดีจริงๆดีจริงๆ ตอนนี้คือผมก็มีปืนไว้ต่อกรคนอื่นแล้วฮะคือแบบว่าคนอื่นคือแบบ มันมากันเป็นทีมมากแล้วผมมาคนเดียวอ่ะ ค่อนข้างจะสู้ยากนะฮะ โอเคมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยผมตรวจบิวดูก่อนว่า อยู่ได้กี่ชั่วโมงโอเคสี่สิบเอ็ดชั่วโมงเหลือเฟือครับผมโอเคก็ปิดคลิปอย่างสมบูรณ์แบบบายครับผม